ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับมาเจอกันในคลิปนี้นะฮะก็ ผมจะพามาเล่นเกมนี้ครับที่ชื่อเกมว่า Pixel Gun 3D นะครับก็เกมนี้มันภาพมันจะออกคล้ายๆกับ เกม Minecraft นะครับแต่ว่า มันจะเป็นเกมแบบประมาณว่าเกมยิงกันนะฮะแบบว่าเล่นออนไลน์แล้วก็ยิงกันอะไรแบบนี้คล้ายๆกับพวกเคาน์เตอร์คล้ายๆกับพวกอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าภาพมันจะคล้ายๆกับMinecraft นะครับ แต่ในส่วนอื่นๆนี่ผมยังไม่ได้ลองเล่นเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับผมแค่เล่นในโหมดที่เป็นการยิงกันมานะส่วนโหมดอื่นๆผมว่ามันก็น่าจะมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเอาไว้โอกาสคลิปหน้าๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมมาลองเล่นแบบว่า ไปยิงกันโชว์เล่นดีกว่านะฮะซึ่งผมก็ ลองเล่นมาขำๆตาหนึ่งนะครับ นี่ก็เพิ่งลองเล่นมาเหมือนกันนะฮะก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะแยะนะครับเพียงแต่ว่า ก็นำมาเล่น นำมาให้ดูกันนะครับแล้วก็คนที่อยากเล่นก็ไปหาโหลดมาเล่นได้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่า กดตรงBattle Now ไปเลยนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะรอมันโหลดก่อน มาถึงตรงนี้นะครับเฮ้ยมีโหมดใหม่มาเหรออันนี้คืออะไร Point Capture ไม่รู้ฮะ ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันมันมีหลายโหมดครับโหมด Deathmatch โหมด Team Fight โหมด Co-op โหมด Co-op Survivor โอ้หลายโหมดเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เล่นไปทีละโหมดทีละโหมดก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวลองจะพา ลองเล่นไปทีละโหมดก่อนนะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ โหมด Team Fight ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเลือกด่านก่อนด่านไหนดีว่า ด่านนี้แล้วกันนะฮะด่านตรงกลางนะ ใช่ไหมด่านตรงกลางด่านตรงกลางโอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวกดเล่นเลยแล้วกันชุบ go รอสักครู่ครับอันนี้ไม่เป็นเกมออนไลน์นะฮะก็เล่นกับ หลายๆคนมากหน้าหลายตานะฮะแต่เอาภาพผมชอบภาพนะ ผมชอบภาพเกม Minecraft อยู่แล้วแต่ผมจะบอกว่าผมเล่นเกม Minecraft ไม่เป็น เดี๋ยวต้องไปหัดเล่นมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้ถ้าเล่นเป็นแล้วจะมาเล่นเล่น ไปคราฟเกม Minecraft กัน <laughs> ทีนี้มาถึงตรงหน้านี้เราก็กดเลือกทีมเหมือนกับการเล่นเกมยิงกันทั่วๆไปนะครับ เหมือนเคาน์เตอร์เหมือนอะไรพวกนี้แหละเดี๋ยวผมเลือกสีแดงดีกว่า เฮ้ยไปดิ ไปครับหาศัตรูกันฮะ อยู่ที่ใด เอ้ยอะไปดีไปดีไปดี อันนี้ทีมเรา โอ้ยด่านนี้ผมว่า มันดูกว้างๆว่ะ ดูแบบ เฮ้ยนี่ไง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  ยิงดิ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 นี่นี่ มันเป็นไรวะ เฮ้ยกระสุนไม่มีมันแหลกเหรอ เฮ้ยผมไม่แหลกนะเน็ตผมแรงนี่ไงนี่ไง นี่ยิงมันยิงมันยิงมันไอ้เฮียไม่ตายด้วยสัตว์เอ้ยโอ้โหก็นึกว่าไม่ตาย <laughs> เฮ้ยลอยน้ำลอยน้ำ โอ้ย ซึ่ง เวลาเล่นนะครับผมเล่น2มือนะเล่นในโทรศัพท์แต่มันก็ค่อนข้างจะบังคับยากนิดนึง โอ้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 เหี้ยเหี้ยเอ้ย มาดิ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 อย่าอย่าน้อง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  ทำไมมันไม่ตายอ่ะ <laughs> คิวไป2ตัวแล้วครับผม โอ้ย ตอนนี้เลือดเหลืออยู่เท่าไหร่วะ ตรงนี้มันจะมีโหมดให้เพิ่มเลือดด้วยนะครับมันจะมีไอ้กดเพิ่มเป็นเลือดอ่ะ ซึ่งก็ ทำไมมันแหลกเหรอเซิร์ฟเวอร์มันแหลกเหรอหรือว่าไง ผมไม่รู้ล่ะผมยิงไว้ก่อนนะอ่ะ เฮ้ยตายเหรอ โอ้โหตายแล้วอ่ะ <laughs> เวลาเราจะซื้อเติมเลือดเมื่อกี้เราต้องใช้ทองที่ผมมี19ทองแต่ผมจากที่ผมดูแล้วผมว่ามันเซิร์ฟเวอร์มันน่าจะแหลกๆนิดนึงเดี๋ยวไปเกิดเล่นกันต่อดีกว่า ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะมองเห็นทั่วไหมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวใช้ไรเฟิลดีกว่าใช้ไรเฟิลดีกว่า รอส่องหัวแม่งดีกว่า อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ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  เฮ้ย ใครอยากเล่นต้องมาลองนะฮะ เดี๋ยวผมขอหาส่องก่อน อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง วิ่งแม่งเอ้ย <laughs> เฮ้ยมันเล็งไม่ได้อ่ะนี่ไงนี่ไง อยู่ไหนวะ โอ้โหแม่งตายแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮีย อย่ามึงอย่าอยู่ไหนวะ เกือบตายครับพี่น้องโอ้โห มันมาจากไหนอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าพอเล่นไปแล้วมันครบกี่ตัวมันถึงจะชนะกันโอ้ชนะแล้วเหรอ อ่ะได้ไป3 ช้อยแล้วก็10 EP กดโอเค จบไหม อันนี้จบแล้วแมตช์นี้นะครับไปเล่นโหมดอื่นดีกว่า <laughs> มันก็ไม่มีอะไรมากนะเกมนี้นะครับ แต่ภาพมันดูแบบ น่ารักดี ภาพมันดูน่าเล่นดีนะฮะ เดี๋ยวผมเลือกด่านนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะมาเล่นโหมดเป็น point capture บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเลือกด่านชายทะเลดีกว่า กดไว้เลย รอสักครู่ รอสักครู่ เราสามารถนำเงินที่เราได้หรือว่า นำพวกเพชรที่เราได้เนี่ยไปซื้อของได้นะ แล้วก็เอามาแบบว่าอัปเกรดอาวุธตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีของขายอะโหมดนี้มันคือโหมดอะไร มาดิ33ด้วยกัน เดี๋ยวผมเลือกโหมดน้ำเงินดีกว่านะฮะ ให้เลือกปืนธรรมดาได้ไหม น้ำเงินเราคือน้ำอ้าว โอ้โหแม่ อ้าวทำไมวะ มันอยู่ไหนอ่ะ เมื่อกี้ตายเหรอ นี่น้ำเงินได้17ตัวเหรอ อยู่นี่อยู่นี่ มันค่อนข้างจะเล็งยากนะ มัน ถ้าจะให้ดีต้องแบบใช้จอยอ่ะ ใช้จอยใน จอยที่แบบว่ามันต่อใส่มือถือเล่นได้จะดีมากครับ ผมขอบอกเลยว่าเล่นยากเหมือนกัน ตูม ยิงดิ ยิง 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 ไม่ตายอีก ไม่ตายอีก เฮ้ย ไม่ตายวะ แม่ง ก็ยังว่าแหละ มันมีเพิ่มเลือดด้วยครับ ผมก็เหนื่อยใจ เพิ่มเลือด แต่ถ้ามีช้อยน้อยก็เพิ่มได้ไม่กี่ครั้งก็จบแล้ว นะ แต่มันไม่ตาย ตายยากมาก ก็ยังว่าแหละ ผมคิดว่าปืนผมมันเบาไง ยิงมันลำบากนิดนึงนะครับ อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ เข้าไปทำอะไรมั่งไม่รู้อ่ะ ไปดีไปดี อ้าว เหี้ยอะไรวะเนี่ย ยิงได้5 สกอร์5เหรอ คิว5 กูยิงคิวใครไม่ได้เลย งงมากเลยเนี่ย หรือว่ามันเป็นคะแนนเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มันชื่อโหมด point ไง โอเค โอเค ก็โหมด point ก็นับประมาณนี้แหละมั้ง พอยิงโดนแล้วก็ได้คะแนนขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะฮะ อ๋อ อ่ะ ไปโหมดต่อไปเดี๋ยว พอดูเป็นแบบ นะ อะไรเนี่ย Deathmatch Deathmatch นี่ชื่อคุ้นๆ เล่นหลายๆโหมด ในหลายๆเกม เอาด่านไหนดีเอ่ย ด่านไหนดี ด่านนี้ดีกว่า ไป รอแป๊บ รอแป๊บ มาแล้ว ด่านนี้นะครับคริสต์มาสทาวน์ เฮ้ย เร็วๆหน่อยดิ โหลดช้าจัง นี่ มันคืออะไรฮะ อ๋อ deathmatch รู้แล้ว ก็คือยิงใครยิงมัน ตัวใครตัวมัน มึงอยู่นี่เหรอ อยู่นี่ เกิดมาแล้ว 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 ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ ผมมัวแต่เล็งอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย น่ากลัวนะเนี่ย ครับ ลายตาครับพี่น้อง เอ้ย ตกตายครับ ไม่มีอะไรครับ ตกตายเองครับ ตอนนี้ยังหา เอ้ย ศัตรูไม่ได้ นี่ไง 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 มันเล่นยากอ่ะ โอ้โห นี่ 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 มึงไม่ตาย มึงไม่ตาย โอ้โห โอ้โห นึกว่าไม่ตายเฮีย เฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ย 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 ไม่ตายวะ โอ้ พี่น้อง โอ้โห ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมยิงมันนานจัง ทั้งๆที่แบบว่า เฮ้ย ยิงหลายรอบนะ ไอ้เฮียแม่งนี่ห่อได้ด้วย เอา มึงเอาเข้าไป เอา โอ้ มีปืนอย่างนี้ด้วย เอา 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 แหลก เอา แหลก แหลก เอา โอ้ อะไรวะเนี่ย เออ ไม่รู้เรื่องครับน้อง โหมดนี้เอาใหม่ มันคืออะไรวะ อยู่ไหน บังคับยากอ่ะ ผมบอกเลยว่ามัน พอเล่นจริงๆแล้วบังคับยากกว่าเดิมอีก จะเอาจริงเอาจังซะหน่อยบังคับยากมากเลยฮะ ตายซะกูอ่ะ ดีเนาะ มาเกิดข้างหลังกูมึงอยู่ไหน แน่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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย เหนื่อยใจ โอ้ ก็ภาพมันก็น่ารักน่ารักเหมือน Minecraft อะครับ แต่ เอ้ย ตกตายแก โอ้ย ไม่รู้ว่ามันจะชนะกันเมื่อไหร่นะ ศัตรูอยู่ไหนหมดวะ ใช้มีดด้วย ใช้มีด ใช้มีด เห็น เห็น เฮ้ย โอ้โห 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 เหี้ย โอ้โห โอ้ ดูมีดมันดิ มีแสงสว่างด้วย โอเค โอเค ไปโหมดอื่นดีกว่า พอแล้ว กดออกไงอ่ะ กดออกไม่ได้ พอแล้วครับ โหมดนี้ไม่เอาแล้วฮะ ควิดครับ ไม่ไหวครับ <coughs> ก็รู้สึกจะเป็น ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะนะสำหรับเกมนี้ โอเค โอเค ผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว เอามาให้ดูแบบว่าสำหรับใครที่ชอบอ่ะ สำหรับใครที่อยากเล่นก็เข้ามาเล่นแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ เอาไว้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวว่าจะเอาเกมอะไรมาโชว์ เอาเกมอะไรมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวจะสรรหามาให้ดูมาให้เล่นกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เฮ้ย